Freedom, health, and hope.
Make life better.
คุณศิริน คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท เอ็ม บี เอ การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
บ้างคะ มีไหมคะ มีท่านใดตบกันแดดเป็นไหมคะ กันแดดไม่ได้เอามาเดี๋ยวนะคะ เสียดายนะคะเดี๋ยววันหลังจะสอนตบกันแดดกันแดดตัวนี้เป็นตัวที่เราขายดี แล้วเวลาท่านทำตลาดนะคะถ้าเป็นลูกค้ารายย่อยหากระปุกเล็กๆอะค่ะแล้วแบ่งนะคะกระปุกไซส์ห้ากรัมที่เราขายกันอยู่เนี่ยเราทำสติกเกอร์เป็นยี่ห้อของเราเองเขียนกล้าเขียนเลยค่ะว่า made in ยู เอส เอ สี่สิบหก เอส พี เอฟ สูตรน้ำไม่เหนียวไม่เหนอะ ข้อสำคัญนะคะตัวนี้เนี่ย เวลาที่ test นะคะตบปุ๊บเนี่ยได้ตังค์ปั๊บ แล้วใช้กับหน้าได้ใช้กับตัวได้ใช้กับเด็กเล็กๆได้ด้วยแล้วสามารถล้างออกง่ายด้วยแค่สบู่ธรรมดาเพราะนั้นจะเป็นกันแดดที่คุณผู้ชายเนี่ยยอมใช้เพราะว่าทาเสร็จแล้วหน้ามันไม่วอกหน้าไม่เป็นหนุมาน เคยเจอที่เขาเล่นโขนใช่ไหมคะหน้าเงาเงาเคยเห็นคนกันแดดละลายไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะไม่เป็นเลยและที่สำคัญคือเราจะมีตัวของ green tea นะคะใส่ลงไปด้วยมีเบต้าแคโรทีนด้วยแล้วเราใช้ zinc oxide กับไทเทเนียมไดออกไซด์ป้องกันหน้าดำและป้องกันมะเร็งผิวหนังให้ด้วยนะคะในท้องตลาดจะเป็นกันแดดราคาถูกมันจะป้องกันได้อย่างมากแค่หน้าดำแต่มันลดความร้อนที่ผิวเนี่ยไม่ได้มันป้องกันได้เฉพาะ ยู วี บี แต่ของเราป้องกัน ยู วี เอ ซึ่งมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเรามีซิงค์ออกไซด์ป้องกันตัวนี้เลยนะคะโอเค